สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาอัปเดตนะคะ แก้วสารพัดนึกตัวเมียนะคะ เราซื้อต้นแม่เข้ามาตั้งแต่วันที่ 28 สิงหานะคะ แล้วก็เราซื้อมาจากพังงานะคะ ในราคาต้นละ 380 บาทนะคะ แล้วก็พอดีนะคะ มันมี2ต้นนะคะ เราก็เลยแยกนะคะ ตอนที่เราแยกต้นเขานะคะ เราก็เห็นไข่นะคะ เราเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ แล้วก็เราก็เก็บไข่เขานะคะ เราได้ไข่เขาประมาณ 14 ฟองนะคะ เราก็เลยเพาะนะคะ เราเพาะใน กระถางดำเนี่ยนะคะ 2กระถาง กระถางหนึ่ง7ไข่ กระถางหนึ่งอีก8ไข่นะคะ แต่มันนานนะคะ กว่ามันจะงอกนะคะ เราก็นึกว่า มันคงไม่งอกแล้วนะคะ เราเอาอีก8เราอีกกระถางดำหนึ่งเททิ้งนะคะ แล้วก็เปลี่ยนกระถาง แล้วก็เอาเททิ้งเลย แล้วก็เราก็ยังคงไว้1กระถางนะคะ เพราะว่า เราเสียดายนะคะ เสร็จแล้วเขางอกค่ะ นะคะเขางอก เรายังนึกเสียดาย8ไข่ที่เราทิ้งอยู่เลยนะคะ เขางอกนับจากวันที่เรา รื้อไข่เขานะคะ มาจนถึงวันนี้นะคะ เราตอนนั้นเราแยกไข่ประมาณที่28สิงหานะคะ วันนี้ก็วันที่9ธันวานะคะ ประมาณ3เดือน ก็30 31 3เดือนกับอีกเกือบ2อาทิตย์นะคะ เกือบ100วัน100กว่าวันน่าจะ100วันได้นะคะ ค่ะ เรามาดูเลยนะคะ ต้นแม่เขาตายเรียบร้อยแล้วค่ะ เน่าตายนะคะแบบ เลี้ยงยากมากแก้วสารพัดนึกนะคะ380 บาทของเราศูนย์ไปเลยนะคะ แต่ว่าก็ยังดีนะคะ เรายังได้ต้นลูกเขาอยู่นะคะ มาดูเลยค่ะนี่ต้นที่1นะคะ ต้นนี้สมบูรณ์สวยงามนะคะเบบี แก้วสารพัดนึกตัวเมียของเรานะ ต้นที่2นะคะ3 4 5 6อันนี้เราเปลือกไข่ใส่นะคะ7นะคะ7ต้นนี้ก็คืออยู่ในกระถางเดียวกันนะคะ แล้วก็อีกกระถางหนึ่ง8ไข่นะคะ เราเททิ้งนะคะ ยังนึกเสียดายอยู่เลยนะคะค่ะ แล้วก็มาอัปเดตให้ดูนะคะ และตอนนี้นะคะ เราก็เก็บได้ของแก้วสารพัดนึกตัวผู้นะคะ เมื่อกี้เพิ่งแยกไปแต่ไม่ได้ทำคลิปนะคะ พอดีเลิกจากโรงเรียนมาแล้วก็รีบๆนะคะ ก็ได้ประมาณ6-7 ฟองเหมือนกันนะคะ ก็รอเขาเจริญเติบโตนะคะ ต้นเบบีอย่างนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเขาจำหน่ายกันเท่าไหร่นะคะ แต่ต้องรอให้น้องโตกว่านี้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวค่อยจะแบ่งปันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ แก้ว สารพัดนึกเบบีตัวเมียของเรานะคะ